เอานะครับ มาดูเทปที่สามในเก็งที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ผมตัดเพราะว่าประโยคที่จะแปลต่อจากนี้มันเป็นมันเป็นประโยคที่ยากแล้วก็ จะต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ เมื่อดาบส ได้ถามตอบถามตอบกับเทวราชเทวราชก็ยอมรับว่าอหังโสเทวราชะ ว่าผม เป็นเทวราชคนนั้นหรือเทวราชคนนั้นก็คือผม คือแปลยังไงให้มันได้ความหมายนะครับตรงนี้เมื่อกี้นี่ผมแปลไว้ถึงสามความหมายด้วยกันเฉพาะเฉพาะตัวนี้ อันว่ากระผมคืออันว่าเทวราชนั้นนะครับเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งก็คืออันว่า กระผม คืออันว่าเทวราชนั้น อันว่ากระผม เป็น เทวราช นั้นแล้วก็ย่อมเป็น อันนี้แบบที่สองเนี่ยระวังในเรื่องของคำว่าย่อมเป็น แบบที่สาม อันว่าเทวราช นั้น คืออันว่า กระผม แล้วก็ อันว่าเทวราชนั้น เป็นกระผม แล้วก็ย่อมเป็นไป เลือกแปลได้ตามอัธยาศัยเลยครับสี่แบบครับ แปลถึงสี่แบบด้วยกันนะครับ แต่ว่าเวลาแปลนั้นไม่รู้ว่าจะแปลยังไงให้มันได้ความหมายที่ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับทีนี้เมื่อ ยอมรับแล้วดาบสก็เลยถามต่ออีกว่า แล้วท่านไปเกิดที่ไหน นะครับท่านไปเกิดที่ใดตรงนี้เนี่ย เทวราชก็ต้องตอบแล้วถามว่าเกิดที่ไหน โสเทวราชานว่าเทวราชนั้นนะครับ แล้วนี่นะครับประโยคนี้เลขในจบตรงนี้ครับ โสเทวราชานว่าเทวราชนั้นแล้วก็ข้างหลังนี้ เอาอาหะเป็นตัวเปิด อาหะกล่าวแล้วอิติว่า นะครับอาหะกล่าวแล้วอิติว่าพอเข้ามาในเลขใน ดูเลขในแรกนะครับไล่ไปเรื่อยๆจบที่พันเตเนี่ยระวังให้ดีนะครับจบที่พันเต พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ นิพัตโตสมิ ระวังนะครับนี่อัตสมิไอ้แล้วอัตสมิตัวนี้เป็นตัวบอกให้รู้ว่าประธานคืออหังนะครับ เนี่ยอัตสมิย่อมเป็นนะครับ อหัง อันว่ากระผม แปลไปเลยครับเทวราชาเป็นเทวราชา มเหสักโขผู้มีศักย์ใหญ่หุตตวาเป็น นิพพโตอยู่หน้าย่อมเป็นนิพพโตเป็นผู้บังเกิดแล้วเทวโลเกในเทวโลกอัสมิย่อมเป็นนะครับโอ้ลืมพันเตนะตรงนี้ พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอาหางันว่ากระผม เทวราชาเป็นเทวราชา มเหสโขผู้มีศักย์ใหญ่หุตวาเป็น นิพพโตเป็นผู้บังเกิดแล้วเทวโลเกในเทวโลกอัสมิย่อมเป็น ทีนี้พอมาถึงประโยคนี้ ท่านสังเกตดูนะครับว่า มันเป็น เลขในซ้อนครับ เลขในซ้อนเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วมาจบนี้แต่ประโยคในเลขในใหญ่มันจบตรงนี้ครับ นี่ประโยคในเลขในใหญ่ ไม่ใช่จบเลขในนะครับคือจบประโยคแบบแบบประโยคแรกเนี่ยเทวโลเก มันจะมีเครื่องหมายลูกน้ำเป็นตัว เป็นตัวขั้นอยู่เนี่ยลูกน้ำตัวนี้เป็นตัวขั้นอยู่ในเมื่อมันเปิดนะครับมัน มันเปิดนี่เข้าไป เริ่มต้นประโยคปั๊บเป็นเลขในซ้อนนะครับไม่มีประธานมีอะไรทั้งสิ้นฉะนั้นเวลาแปลเนี่ย เราจะไปเอาศัพท์ในเลขในซ้อนไม่ได้ต้องหาเลขในใหญ่ให้ได้ก่อนให้ได้ประธานก่อนซึ่ง ซึ่งประธานตรงนี้เนี่ยนะครับประธานตรงนี้ก็คืออาคโตมหิเนี่ยอาคโตมาจากอาคโตกับอัมหินะครับอาคโตเป็นผู้มาแล้วอีกโหอัมหิย่อมเป็น แปลให้เสร็จเสร็จไปซะนะ จินตาเนนะด้วยความคิดอิติว่านะตรงนี้ เป็นผู้มาแล้วอีกแล้วก็อัมหิย่อมเป็นไปเลยครับถือว่าจบจบตรงนี้ไปเลยไม่ต้องกลับมาเอาย่อมเป็นอีกแล้ว เป็นผู้มาแล้วอีกโหอัมหิย่อมเป็น จินตเนนะด้วยความคิดอิติว่า อาหังอันว่าเราปัสสิสามิจักเยี่ยม ไอยังซึ่งพระผู้เป็นเจ้า ปัสสิสามิจักเยี่ยมไอยังซึ่งพระผู้เป็นเจ้าอิติดังนี้ นี่จบแค่เลขในซ้อนนะครับเลขในซ้อนนี่จบตรงนี้ต่อไป ดาบทก็ถามอีกว่าอปินุโขอายานังอิมัสมิงฐาเนวสันตานังโกจิอัตถิ ถามว่า โกจิอุปทโวอันว่าอุปทวะอะไรอะไร อัตถิมีอยู่ อายานังแก่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายวสันตานังผู้อยู่อยู่ อิมัตสมิงฐาเนในที่นี้อปินุโข บางหรือหนอ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องพยายามแยกให้ได้สามส่วนครับ ซึ่งมันก็แปลได้สองความหมายเช่นเดียวกันนะครับอันว่าอุปัทวะอะไรอะไรอัตถิมีอยู่เสร็จแล้วก็ตัวนี้แปลว่าแก่ถ้ามีอยู่ยังไงมันก็ต้องแก่อยู่แล้วครับ เนี่ย อัตถิมีอยู่แก่อายานังเนี่ยแก่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายวสันตานังผู้อยู่ นะครับตรงนี้ระวังให้ดีกินสัมพันธ์นะครับกินสัมพันธ์ ผู้อยู่อยู่ในที่นี้นะครับผู้อยู่ในที่นี้อปินุโข บ้างหรือ เอ่อหนอแล บ้างหรือหนอแลนะครับแล้วก็อิติดังนี้ เทวราชาเอ่อ เอ่อตาปะโสอันว่าดาบทนะครับตาปะโสอันว่าดาบท อาหากล่าวแล้วอาหาตรงนี้นะครับหลังอิตินี่ อาหากล่าวแล้วอิติวา อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุอามะเออทุกครั้งที่อามะไอตัวนี้มันก็จะโผล่มารู้สึกในหนังสือมันจะไม่เหมือนนะครับ อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุอามะเออ เอวังอันว่าอย่างนั้น อาหังอันว่าเรา นิสายะอาศัยแล้วหัตถิงซึ่งช้างทั้งหลายหัตถิงซึ่งช้าง กิลมามิย่อมลำบาก ต่อไป เทวราชาเป็นคนถามนะครับ โสเทวราชาอันว่าเทวราชานั้นอันว่าเทวราชนั้น ถามต่อไปอีกปุจฉิ รู้ได้ไงว่าเป็นปุจฉิในเลขในมันมีกิ่งอยู่ครับ ในเลขในมันมีกิ่งอยู่ปุจฉิถามแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ หัตถีอันว่าช้างทั้งหลาย ไม่ใช่ช้างธรรมดานะครับช้างทั้งหลายกโรนติย่อมกระทำ กิ่งซึ่งอะไรโวแก่ท่านทั้งหลายกโรนติย่อมกระทำกิ่งซึ่งอะไรโวแก่ท่านทั้งหลายอิติดังนี้ อ่านะครับมาถึงประโยคนี้ตาปโส ตาปโสอันว่าดาบทอาหะกล่าวแล้วอิติว่า นี่นะครับ อาหากล่าวแล้วอิติว่า ถือว่าร้องทุกข์นะครับ อิติว่าในเล่นายนะครับสมัชนะฐาเนจบกิละมามีติ ปาเตนติปาเตนติตัวเนี้ยเป็นตัวบอกว่า กิริยาคือหัตถีนะครับ หัตถีซึ่งแปลว่าช้างทั้งหลาย หัตถีอันว่าช้างทั้งหลาย ลันดังยังพูด ยังนะครับตรงนี้แปลว่ายังนะครับเป็นเหตุกัตวาจกระวังให้ดี ลันดังยังพูด ปาเตนติย่อมให้ตกสมัชนัฏฐาเนในที่เป็นที่กวาด นะครับตรงนี้แปลว่ากวาด คือช้างไปขี้ตรงที่ดาวบทกวาดไว้แล้วนะ ขัดห้องน้ำอย่างดีขัดพื้นไว้อย่างดีนะ ช้างมามานั่งเบ่งปืดเรียบร้อยนะขี้เสร็จแล้วมันทำยังไงครับช้าง ปาหาริตวาปกติแปลว่าประหารตัวนี้เนี่ยเขาแปลว่าคุย คุยแล้ว อุทรันติย่อม เขี่ยขึ้นคุยเขี่ยครับคุยเขี่ย ปังสูงซึ่งดินร่วนทั้งหลาย ปาเทหิด้วยเท้าทั้งหลายนี่มันคุ้น คุยขึ้นนะครับ สวาหังอันว่าเรานั้นโสอหังนะครับโสอหังตัวนี้ โสอหังอันว่าเรานั้นฉัดเทนโตทิ้งอยู่ลันดังซึ่งคูดทั้งหลายกโรนโตกระทำอยู่ปังสูงซึ่งดินร่วนทั้งหลายเออซึ่งดินร่วน สะมังให้เสมอ กิลมามิย่อมลำบากอิติดังนี้ อ่านะครับ ต่อไป เทวราชา อันว่าเทวดาอันว่าเทวราช ยังกินอยู่นะครับในเลขในนี่มันยังกินอยู่เพราะฉะนั้นใช้ไปเลยนะครับ ปุจฉีถามแล้วอิติว่าปณะก็ ทะขึ้นตุมเหมา ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย อิจฉทะย่อมปรารถนาอนาคมนังซึ่งการไม่มานะครับอนาคมนังซึ่งการไม่มาเตสังหัตถินังแห่งช้างทั้งหลายเหล่านั้น จริงหรือ คือไม่อยากให้ให้ช้างมานะครับ เก่งหรือ ตาปโสอันว่าดาบทอาหากล่าวแล้วว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุอามะเออเอวังอันว่าอย่างนั้นจบนะครับ เนี่ยแค่นี้อามะอาวุโสอามะพันเตเนี่ย อามะเออเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ เทวราชาอันว่า เทวดาผู้พระราชา อาหะกล่าวแล้วอิติ เอ๊ไม่ใช่อาหะนะ เข้าเล่ในมายาวมากครับ ยาวมาก นี่ครับจบตรงนี้ มันเข้าเล่ในมาขนาดนี้นะครับเนี่ย โอ้โห ยาวมากครับเตนะหิเตสังอนาคมนังมาจบที่อาคัจฉตีติและมีอาจิกิตวา นี่นะครับอาจิกิตวาตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้เป็นเทปสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นเทปสุดท้ายเพราะประโยคมันยาว